อุบัติเหตุ เศษอะไรเศษอะไรเพราะมันฉีดน้ำมันแบบเข้ามา
นายชาตรีหรือก๊อตทองประสาท ในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาย้ายหรือทำลายศพ เพื่อปิดบังเหตุแห่งการตายวางเพลิงเผาทรัพย์ผู้อื่นบรรจงหรือแปะเลี้ยงถึงแก่ความตายแต่แล้วเรากลับมาใช้ น้ำมันเบนซินราดแล้วก็จุดไฟเผา
ฐานนะครับ ผมยืนอยู่ด้วยครับทำไมคุยกับ
เขาแจ้งมาเราก็เลยรีบถือว่าคดีนี้นะครับผู้ใหญ่ให้ความสนใจสื่อมวลชนให้ความสนใจแล้วก็
เอาต้องหัวหน้างานจะเอาเทสไหนเอาเทคไหน
ปืนพกอยู่ไหน
ตอนยิงนี่มือกดคอเปล่า
ข้างหลังครับอยู่ข้างหลังครับ
อ่ะ
ตอนยิงมือกดคอเปล่า
ไม่ได้กด
ยิงเลยใช่ไหม
ผมไม่ได้กดครับยิงเลยครับ
กี่นัด
ขึ้นลำไปแล้วเลย
ผมขึ้นมาแล้วผมขึ้นอย่างนี้แล้วก็ยิงอย่างนี้เลย
อ๋อขึ้นแล้วยิงเลยนะ
สองมือครับ
โอเค
ครับ
โอเคครับ นะ
มาจอดเลยครับครับผม
จอดแล้วไงต่อ
ลองเปิดฝาถังน้ำมันครับ
เปิดฝาถังน้ำมันทำท่าเปิดฝา
อย่างเงี้ยครับ อย่างเงี้ยครับ
เอาน้ำมันนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
ขวดอย่างนี้นะ
ครับผม
คล้ายๆอย่างเงี้ยขวดอย่างเงี้ย ได้น้ำมันแล้วจากรถนายน ประมาณ
ประตูเปิด เปิดมาผมราด
ลาดบ่อนี้หรือบ่อนู้น
บ่อนี้ครับลาดบ่อนี้
บ่อซ้าย
บ่อนี้ผมก็โยนเข้าไป
ราดแล้วก็โยน
แล้วก็เปิดประตูหลัง
โยนแล้วเปิดประตูหลัง
มันมีกระดาษกระดาษ กระดาษมากระดาษมาแล้วก็ผมจุดไฟแล้วไปใช้แล้วผมยืนท่านี้แล้วโยนเข้าไป ครับผม
ได้ภาพไอ้ อาทิตย์
ยังไงครับ
อาทิตย์อ้าวพนักงาน
แต่เราก็ทำงานของเราแล้ว
เตือนน้องชายแล้วน้องชายไม่เชื่อ บอกอย่านะอย่าทำเลย
ตอนนี้ก็จับแล้วเดี๋ยว
เก่งมากๆเลยเมื่อวานที่ก็มาที่โรงพักเก่งทุกๆคน